กลบร่องเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ฉีดปุ๋ยทางใบนะครับ ฉีดไปเมื่อวานเนี่ยครับ เดี๋ยวอีกจักอาทิตย์หนึ่งฉีดอีกเทื่อหนึ่งครับ 7 มื้อถึง 10 มื้อเฮาฉีดได้เลยนะครับ เพราะว่าเฮาสิฉีดได้ก็ช่วงนี้แหละครับ ถ้ายาวกว่านี้สูงกว่านี้เฮาก็สิฉีดยากแล้วนะครับ เฮาฉีดไปเลยสะสมอาหารไว้เลยนะครับ ธาตุอาหารหลักอาหารรองนะครับ เหมือนว่าการเพิ่มธาตุอาหารเข้าไปในดินเฮามันบ่มีธาตุอาหารแล้วนะครับ ธาตุอาหารพวกบางอย่างเนี่ยสิบ่มีแล้วเด้ในดินเฮา เพราะว่าเฮาปลูกมาจากว่าจากปีแล้วเนาะ แต่พ่อแต่แม่พุ่นนะครับ นี่ล่ะปุ๋ยกิฟฟารีนเป็นหยังคือต้องมีธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรอง แล้วก็ธาตุอาหารเสริมนะครับ ธาตุอาหารหลักส่วนใหญ่เฮาใส่อยู่แล้วนะครับ ปุ๋ยกระสอบนะครับ NPK นะครับเฮาใส่อยู่แล้ว แต่ว่าธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมเนี่ยสิบ่ใครมีเด้ครับนี่ล่ะ ของกิฟฟารีนเฮาสิมีทุกตัวแยกออกมาเลยเฮาปรุงให้กับอ้อยเฮาเลยเนี่ยครับอย่างเช่นดินทรายจังซี่ อันนี้ทรายปนเหนียวเนี่ยสิมักเฮ็ดให้อ้อยเฮานี่บ่เขียวเด้เพราะว่าสิขาดธาตุแมกนีเซียมนะครับกำมะถันสิครับ ซึ่งในปุ๋ยกิฟฟารีนเฮาสิมีธาตุอาหารแยกมาเลยเป็นโตไผโตมาเลยเฮาผสมปรุงให้เลยปรุงเอาตามสภาพเฮาเลยเฮาอยากให้เขียวติเอาโตเขียวเพิ่มเข้าไปครับนี่แหละข้อดีของการแยกธาตุอาหารนะครับสิดีแบบนี้นะครับเฮาสามารถเพิ่มตัวใดตัวหนึ่งได้เลย อย่างเช่นมันเหลืองเนาะเฮาก็เพิ่มไปเลยธาตุเหล็กหรือว่ากำมะถันนะครับ จังซี่ครับแมกนีเซียมจังซี่ครับเดี๋ยว อีกจัก 4-5 มื้อนี่หนากว่านี้แน่นอนเลยครับนี่เขียวกว่านี้แน่นอนครับเพิ่งฉีดไปเมื่อวานนะครับนี่เพิ่งฉีดไปวานเนาะ นี่ เพิ่งฉีดไปนะครับนี่ กลบร่องก็สำคัญนะครับ การกลบร่องนี่คือเอาดิน อยู่ระหว่างกลางร่องมาสาดเข้าใน เหง้าอ้อย ถ้ามีรถเพิ่นก็เอารถเข้าสาดเข้าแต่ผมบ่มีรถผมก็ใช้บักจกนะครับกลสาดเข้าไปนะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญถ้าเฮาบ่ได้กลบนี่ โอกาสล้มสูงนะครับอ้อยสิล้มกับตอนที่ฝนตกเร่งๆเนี่ยช่วงฤดูฝนเนาะ ช่วงหน้าหนาวเนี่ยฝนตกเร่งๆแล้วดินมันหลวมมาเนี่ยเพราะว่าอ้อยนี่ ระยะการเก็บเกี่ยวนี่เป็นปีแทบ1 ปีพุ่นเด้มันสิล้มช่วงนั้นแหละครับบัดนี้บวกกับต้นสูงต้นสูงแล้ว ดิน ความชื้นหลายน้ำขังน้ำแช่ช่วงนั้นเนาะช่วงหน้าฝนเนี่ยล้มมาเนี่ยล้มมาอ้อยสิล้มพอมันล้มปุ๊บ คือผลผลิตเฮาลดลงเด้การมันล้มเนี่ยพอมันล้มลงไปมันก็สิงอแล้วก็ การตัดการจัดการก็ยากนะครับเราวันนี้ก็มันสิปงหักออกมาอ้อยสิเบาเด้ครับถ้าล้มจัดการยากนะครับถ้าล้มเนี่ยขั้นตอนนี้เลยสำคัญการกบนะครับผมกบไปแล้วสบายใจไปแล้วหนึ่งขั้นตอนนะครับฉีดปุ๋ยทางใบผมก็สิฉีดไปเรื่อยๆนะครับ